เขาเป็นเอาใจจะมารีวิวนี่กับนี่ระบายยักษ์
โอ้สายไหมยักษ์ กับอะไรครับ
เริ่ม ฮะ
กับอะไรครับอันนั้น โอ้โหได้ได้มาจากไหนไหนลองทำไฟกระพริบให้เพื่อนดูดิ
อืม
ทำไฟกระพริบให้เพื่อนดูดิ ปุ่ม โอ้โห ไหนหันหน้ามันมาทางนี้สิลูก มาทำไฟกระพริบดิ อ๋อไฟกระพริบโอเค ส่วนอันนี้ก็สายไหมยักษ์นะครับน้องแตงไปซื้อมาจากตลาดนัดครับ
ไม่ได้ซื้อมา
อ้าวแล้วยังไงได้มาทำไงครับ
ก็จอยไปเลือกเอง
อ๋อมีคนซื้อให้ก็จอยซื้อให้โอเค
วันนี้
แกะกันเลย
แกะ โอ้
โอ้โหสายไหมยักษ์ โอ้โหน้องแตงกินแล้วครับโอ้โห กินเข้าไปแล้วครับ กินโชว์เพื่อนๆเลยครับ โอ้โห สายไหมยักษ์ครับ งำเข้าไป โอ้ยกัดไม้
ตลอด
กัดหลอด เอ้ยรสชาติเป็นไงครับสายไหมยักษ์
งั้น
รสชาติมันเป็นยังไงครับสายไหมยักษ์
อร่อย
หวานหวานเนาะ ดูรอยกินไหน โอ้ยรอยกัด รอยกัด
สีม่วงเข้มเลย
อืม โอเค สำหรับวันนี้ก็
อ่า
เอา อ้าวน้องแตง สำหรับวันนี้ก็ แนว ตั้ม
บาย
โอ้ย พูดให้ดีๆครับ
บายบาย
อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยค่ะบายบาย